ครับผมสวัสดีครับบ่าวสงกรานต์ครับ มื้อนี้พาเบิ่ง จัดกระเป๋าครับมื้อนี้ เตรียมตัวไว้แล้วเนาะมื้อนี้ก็วันที่ แปดวันที่เก้าเนาะผมก็เหลืออีกบ่กี่มื้อนะครับก็ จัดกระเป๋าไว้ก่อนให้มาเบิ่งคร่าวๆก่อนครับว่าผมเอาอีหยังไปเนี่ยประมาณใดเนาะครับเนาะ ครับกับประมาณนี้เนาะกระเป๋า แม่ออกจัดการให้ มีมีอย่างเนี้ยเนาะที่ที่ผมเอาไปนะครับ ก็มีพวกยาครับ ยาเนาะ อันนี้เป็นเกลือแร่ครับ
ยาแก้เจ็บท้อง
แก้ท้องอืดท้องเฟ้อแก้เจ็บท้อง ห้าเทีย ดื่มแอลกอฮอล์หลายครับ <laughs> แก้อืด อันนี้ ตาสั่ง <laughs> เอาไปสั่งเนาะห้าเทียกิโลเกินกิโลอย่างแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นพวก พวกยาให้กันนะครับฝ่าทะลายโจรเนาะ พวกยาฝ่าทะลายโจรแฟบ หวี พวก ครีมนะครับ ครีม
จับไปเป็น
แล้วก็แนวผลหูนะครับ เป็นพวกยาใส่ประมาณนี้แหละ ที่ผมเอาไปเนาะพวกฟ้าทะลายโจรยา แล้วก็ อันนี้เป็นพวกแฟบสบู่ครับ พวกยาสีฟัน สบู่เนาะแป้ง
จะสูงสูงนะ
แป้งเนาะ
เออเขาจะมาเห็นจับไหน
ผมเอาไป ก็ ยาสีฟันแป้งมื้อนี้เนาะครับอันนี้อิหยังอันนี้
แบน
อันนี้
แบน
โอ้แม่ออกเพิ่นบำรุงดีครับ <laughs> เพิ่นว่าอั่น ย่านเมียว่าซั่นซื้อแบรนด์ไปให้นำ สองปุกเนาะ แบรนด์เป็นพวกเม็ดนะครับเพิ่นพวกน้ำเนาะก็ยาดมแล้วก็อันนี้ขาดบ่ได้นะครับพวก ยานี่นะทิปปีพวกหยังสิเนาะยาแก้ไขนะครับเอาไปนำ แล้วก็มี อันนี้ยาหม่องเนาะ ยาหม่องยานวดแล้วก็เป็นพวกน้ำน้ำมูหลอดหน่อยเนาะ อันนี้เป็นน้ำนะครับ อันนี้ อิหยังอันนี้ผ้าก๊อซนะครับผ้าก๊อซพัน แก้ปวดเนาะ
ก็เอีย
แล้วก็ กอเยียติดแก้ปวดนะครับเป็นพวก พลาสเตอร์เนาะพลาสเตอร์ทำแผล
เบตาดีนนะ
แล้วก็อันนี้
เบตาดีน
เบตาดีนเนาะใส่แผลสดเนาะห้าเทีย
มาม่า
ถือมีดบาดมีดหยังเนาะทำแผลได้ครับ พลาสเตอร์ <laughs> นี่เป็นพวกยาเนาะครับ
เป็นยา
ผมเตรียมไปแล้วก็อันนี้ กระยาอีกแล้วครับโอ้ผมเตรียมยาไปหลายอยู่ อันนี้ สี่แพ็คห้าแพ็คพุ่นครับ กับอยู่ในนี่น้ำก็มีคือกันเนาะ จากแก้ไขเนาะที่ฟรี นี่เป็นพวกยาแก้แพ้ครับ ยาแก้แพ้แพ้อากาศแพ้หยังสิเนาะเป็นพื้นเป็นหยังก็ นำ กับอันนี้นี่ แก้ปวดครับ พาราเนาะ พารากับพลาสเตอร์เนี่ย มีพลาสเตอร์ นะครับ ยาแก้ท้องอืดท้องเฟ้อเนาะยากระเพาะละถ้าที่เก็บท้องเก็บหยังเนาะ เอาไปนำครับ เอาไปนำนะอันนี้ก็เป็นพวกยาพวก แล้วก็นี่ครับ เอาไปนำตุนไปเนาะพี่น้องก็จะบอกว่า เอาไปไปกินมื้อกักตัวท่านว่า ตุนไปนำ มาม่าเนาะ มาม่าผงชูรส รสดีนี่แหละ กับไอ้นี่ เขาจะบอกว่าตัวแปลงนะครับตัวแปลงไฟ ผมเอาไปนำเนาะ บ้านเขาก็จะว่าปลั๊กมันปลั๊กมันเป็นตากลมครับ ถ้าเป็นบ้านเฮามันสิ หัวมันสิเป็นเป็นแบนเนาะแต่ว่าบ้านเขามันสิเป็นกลมๆผมซื้อตัวแปลงไปนำซื้อตัวแปลงไปเสียบใส่กับตัวนี้นะครับ เสียบใส่กับปลั๊กตัวนี้เนาะ ปลั๊กตัวนี้ก็เสียบใส่ข้างเทิง ซื้อตัวแปลงบ้านเขานะครับ บ้านเฮามันสิเป็นหัวแบนสินะครับแต่ว่าบ้านเขา เจ้าวานเป็นกลมๆมาซั่นผมซื้อไปนำหาเที่ยได้ใช้เนาะ เอาไปนำ แล้วก็ อันนี้ แนว แต่งรอแหน่หน่อย โกนหนวด <laughs> อันนี้ก็ มีดโกนเนาะ ผมเอาไปนำอยู่มีดโกนครับ ใบเนาะใบมีดใบมีดโกนเอาไปนำเตรียมไปนะครับ แล้วก็ อันนี้แนวอาบน้ำฟองน้ำเนาะ จักจีได้ใส่ปุ๊บเตรียมไปนำ แล้วก็ ผมไปตกภาคเหนือนะครับตกภาคเหนือกับงานสวนเนาะ เขาเจ้าว่า เอาถุงมือไปนำมาสั่นผมก็ไปนำอยู่เนาะถุงมือ ถุงมือนี่ ข้างในของผมนี่ เป็นยางนะครับ
เอาออก
มันมันบ่แม่นว่าถุงมือผ้านี่เนาะ เป็นถุงมือยางเนาะ จังซี่ ข้างหน้านี่มันจะเป็นผ้าเนาะของผม แล้วก็ ฝ่ามือนี่เป็นยางเนาะ เป็นยางอันนี้ผมเตรียมไปนี่สั่งใน Lazada ตัวใดก็
ร้อยร้อยกว่าบาท
ร้อยกว่าบาทนะครับแล้วสั่งใน Lazada นี่สองถุงนี่
อ่าโลนึงโลนึง
เจ้าครู โหลหนึ่งนะครับโหลหนึ่งประมาณร้อยกว่าบาทนี่นะผมอันนี้ผมสั่งใน Lazada เนาะ พี่น้องผู้ใดสิเอาไปก็หาเบิ่งใน Lazada เนาะเขามีขายอยู่ แล้วก็ อันนี้ห้าเทได้ใส่ครับมุ้งสี่สี่ฟุตเนาะ ผมเตรียมไปนำมุ้ง เอามุ้งไปนำ
สี่โมง
มีตาดอกกุหลาบเนาะสี่ฟุตอันนี้ก็ประมาณร้อยกว่าบาท นะครับ ร้อยกว่าบาท เตรียมไปนำห้าเทียห้าเทียมันได้ใส่เนาะห้าเทียใส่อันนี้ขาดบ่ได้ครับนี่ขาดบ่ได้เลย ขาดบ่ได้เลย ผ้าผ้าปิดจมูกเนาะ เตรียมไปนำอยู่เป็นแพ็คอยู่ เอาไปนำว่าจังใดมันก็ได้ใส่อยู่แล้วเนาะเพราะว่า ผู้มือนี่เป็นโรคโควิดหลาย แล้วก็หมวก กันหนาว
มันเป็นนี่โมงว่ะ
เนาะ เป็นหมวกจังซี่เนาะผมผมเอาไปนำอันนี้ไปนำนะครับเนาะหมวก แล้วก็ อันนี้ก็ถุงมือกัน อันนี้แมวออกว่าใส่ยามนอนว่าซั่นว่า
ยามหนาว
ใส่ยามนอนยามหนาวห้าห้าเที่ยหนาวนะครับ
เปิดเบิ่งโมงบ่
แล้วก็อันนี้เป็นโม่งเป็นอีโม่งเนาะ เป็นอีโม่งเนาะ เตรียมไปนำอีโม่ง ไอ้โม่งไอ้โม่งเตรียมไปนำห้าเที่ยมันหนาวอย่างเนาะ ไว้ก็ใส่ยามโรงงานเนาะอันนี้ก็เป็น โม่งคือกัน
ผ้าบาท
แต่ว่าคนละแบบ
เอาผ้าหนา
อันนี้จะเป็นมีหม่อง กรองฝุ่นครับกรองฝุ่นกรองอากาศจังซี่เนาะ
อันนี้แกบ่
ตอนนี้ กรองอากาศอืม อันนี้ก็เป็นผ้าห่อหนา
ก็จะอย่าง
ไอ้ก็เจ้า ผมบ่รู้คือกันว่าเป็นผ้าห่อหนาในอันนี้ผมก็ ซื้อมาเตรียมไว้ซื้อเนาะ นี่มันมันมีรูปอยู่เนาะมันมีรูปอยู่ ก็สิ ที่ใส่ประมาณนี้นะครับใส่ประมาณนี้ อืมเอาไว้ห่อหนาเนาะเขาเจ้าบอกอยู่ เตรียมไปนำครับ เพราะว่าผมตกเมืองเหนือเนาะมันก็สิหนาวหนาวเนี่ยจังหน่อยหอดยามหนาวเนาะ เตรียมไปนำอันนี้ก็เป็นชุด สั่งใน Lazada นะครับ
ใส่ได้เทื่อเดียว
อันนี้เป็นชุดใน Lazada เนาะคล้ายๆว่า เป็นชุดกันสารครับกันสารเคมีเนาะถ้าจะได้ฉีดยาฉีดหยังสิเนาะ
ใช้เดียว
สั่งใน Lazada เนาะเจ้าบาทร้อยกว่าบาท
มาสองร้อยเก้าสิบ
สองร้อยเก้าสิบห้าบาทเนาะอันนี้ผมสั่งมาใน Lazada เนาะ
เสื้อกันฝนก็ได้ เพราะว่ามันเป็นแยกเสื้อกับกางเกงอะเขา
ประมาณนี้นะครับ อ่า กับหมวก หมวก
ไปห้อง
หมวกก็เตรียมไปให้กัน กันแดดนะครับ กันแดดแล้วก็ อันนี้มาม่า
ว่าว่าว่า
เตรียมไป หลายเติบอยู่ดอกมาม่า ช่วงกักตัวเขาว่า เขาก็บ่พอกินกันว่าซั่นว่า จัดไป หมวกก็ประมาณนี้เนาะ หมวกลงสวนบ้านเฮานี่แหละ ลงไร่ลงสวนเนาะอันนี้ก็จะเป็นผ้าผ้าคลุม ผ้าห่อเนาะ ข้างหน้ามีกระดุมครับมีกระดุมติดกระดุมเลยเนาะ หมวก เอาไว้ใส่ลงเฮ็ดงานเนาะลงสวนเนาะ แล้วก็ นี่หยังเนี่ยมาม่านี่บ่ต้องห่วง เตรียมไปหลายอยู่ครับ
เออ
มาม่านี่
หมดแล้ว
นี่ละ
บอกเพิ่น
สองอย่าง
ยังบ่พอ
สามอย่าง
ใส่
สี่เนาะ กับกับเสื้อยืด เสื้อกีฬานี่แหละผมมักใส่เสื้อกีฬาเนาะมันเบาดี ใส่แล้วมันสบายตัวดีเนาะเอาไว้แต่ไปใส่นุ่งเรียนครับบ่ได้ใส่ลงเฮ็ดงานหรอก ตัวนี้เนาะ ใส่ในช่วงกักตัวกักหยังไป นะครับ นี่ก็เป็นพวกผ้าห่อหน้า ผ้าห่อหน้ากางเกง เกงในเกงบ็อกเซอร์ เตรียมไปนำนะครับ ผ้าห่อหน้า แล้วก็เป็นพวก เสียทำงานนะครับเสียทำงานเขาจะว่าเอาเสียแขนยาวไปว่าซั่นว่า นี่ผมก็ไปซื้อมาเนาะเสียแขนยาวเสียเฮ็ดเสียเฮ็ดงานเนาะเสียลงสวนเนาะ เสียลงสวนครับ เสียลงสวนก็ประมาณนี้เนาะเสียแขนยาวผมเอาไป มื้อนี้ก็ประมาณตัวละ เจ็ดสิบเก้าบาทนี่แหละครับผมไปซื้ออยู่ตลาดเนาะซื้ออยู่ตลาดนัดตลาดสดบ้านเฮานี่แหละ เสียแขนยาวเนาะ ประมาณนี้ เสียแขนยาวเตรียมไปนำนะครับเตรียมไป
นอนของเรา
โรงงานสองตัวสามตัวนะครับเนาะ
ไปหลายๆคนนะ
อันนี้ก็เสียนุ่งเล่นอันนี้เสียนุ่งเล่นเอาเตรียมไป ซื้อไปนำ ซื้อไปนำโอ้มามากัน พูดแล้วครับอืมกันตายกันตาย แนวกันตาย
บ่บ่บ่
นะครับ อืมมามาแนวกันตาย กางเกงนุ่งเล่นครับ เออนี่ เขาเจ้าว่าอยู่พุ่นมันแพงว่าซั่นว่า อยู่พุ่นมันแพงเนาะซื้อไปนำ ผมฟัง อ๋อเขาเจ้าว่ามันแพงผมก็ซื้อไปนำอยู่กับสายสาดสำรอง กับกางเกงนุ่งเล่นเนาะ กางเกงนุ่งเล่น นี่แหละ นะครับ
เลยเอามาใส่ อ้อปิด
ประมาณนี้นะครับของผมเตรียมไปอันนี้ตาสั่ง เอามาสั่งพร้อม
บริการที่โลก
<laughs> เอามาสั่งพร้อมมาเดี๋ยวไก่ไก่กิโลถือเนาะมันจากโลจากโล
บอกเพิ่นว่า
อันนี้ตาสั่งนี่ สามสิบห้าโลเนาะเขาจะว่าเอาไปได้บ่เกินสามสองโลครับ สามสองโลกระเป๋าสองใบเนาะอีกใบหนึ่ง อีกใบหนึ่งก็สิประมาณนี้เนาะเขาจะว่า เขาจะว่าบ่ บ่เกินแปดโล บ่เกินแปดโลเนาะกระเป๋าใบสองแต่ว่าใบใหญ่นี่สามสิบสองโลครับใบใหญ่สามสิบสองโล ใบนี้แปดโลเนาะใบนี้แปดโล ใบนี้นานาที่เอาใส่เสื้อผ้าครับ เจ็ดโลแปดโลนี่เอาไว้ใส่เสื้อผ้าเนาะ ครับกับ ของกับว่าได้ครบครับข้าวๆเนาะข้าวๆ ก็เตรียมส่วนนี้ก็จะว่าเตรียมหมูยาไปน้ำหลายๆว่าซั่นว่า ตอนแรกผมเห็นเขาเจ้าโพสต์ลงในเพจเนาะว่า ผมซื้อยา ไป พันกว่าสองพันว่าซั่นว่าสองพันสามพันว่าซั่นผมก็บ่เชื่อเนาะ
แม่น
โอ้พอ ไปซื้อเองอีหลี ของผมนี่ตกประมาณสองพันครับสองพันกว่าเนาะตั้งแต่ซื้อยาได้ครับตั้งแต่ซื้อยาเนาะ หาซื้อยาไปหลายว่าซั่นเขาเจ้าว่า ผมก็ซื้อไปหลายอยู่ตกสองพันกว่าเงินไทยพุ่นน่ะ นี่ก็เป็นของคร่าวๆเนาะพอของผมมันก็ทันได้ครบดอก มันก็ขาดพวก
หลายอย่างอยู่
ขาดพวก รองเท้าบูทรองเท้าหยังจั่งซี้เนาะเอาไว้จะใส่
หน้ากาก
ลงเฮ็ดงานลงสวนกับหน้ากากกันสารเคมีครับ เตรียมไปนำอยู่สั่งเขาเจ้าไว้แล้วในทางลาซาด้าเนาะ บ่ทันได้มาส่งอยู่ นะครับก็สิประมาณนี้เนาะการเตรียมกระเป๋าของผมเนาะ ครับผมกับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้แหล้วครับ ก็ฝากทางเพจทางช่อง YouTube นำนะครับบ่าวสงกรานต์ลูกอีสานบ้านเฮาเนาะ ฝากกดไลค์กดติดตามกันไว้นำนะครับเดี๋ยวผมออกมาเฮ็ดคลิป ให้ความรู้อีกนะครับแต่ผมหูอีหยัง ครับผมพอไม่คลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละครับ สวัสดีครับ